สาม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox นะคะ เครื่องยิง ข้างขวด เครื่องยิงวันที่นะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะในการรีวิวในครั้งนี้นะคะ เครื่องนี้นะคะเพิ่งมาถึงนะคะ เรานำเข้ามาจากเมืองจีนนะคะ เรามี partner อยู่ที่เมืองจีนนะคะ มาดูกันว่าในกล่องนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นตัวถาดรองยิงนะคะ ถาดรองยิงสำหรับ ใช้สำหรับวัสดุที่เราจะยิงที่มีขนาดใหญ่นะคะ วัสดุที่มีขนาดใหญ่นะคะ ส่วนตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหน้า เป็นแบบนี้นะคะ ตัวช่องที่ใส่หมึกนะคะ ที่หมึก ตัวจับเซ็นเซอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนต่อไปนะคะ ตัวหมึกที่มาในชุดนะคะ จะมีตลับเดียวนะคะ ถ้าซื้อแยกเรามีจำหน่ายนะคะ ตลับละ 3,200 บาทนะคะ หมึกตลับหนึ่งใช้ได้เยอะขนาดไหนนะคะ ใช้ได้ 800,000 ตัวอักษรนะคะ ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าว่าจะพิมพ์ ตัวอักษรมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าไม่เกิน 800,000 ตัวอักษรนะคะ ใช้ได้ใน1ตลับนะคะ ในกล่องนะคะ มีแบตเตอรี่มาให้2ก้อนนะคะ เอาไว้ชาร์จเปลี่ยนนะคะ แบตเตอรี่2ก้อน แล้วก็จะมีหัวแปลงปลั๊กนะคะสำหรับลูกค้าที่ ไม่มีหัวแปลง ตัวนี้มีให้ในชุดนะคะ เป็นแบบนี้ อะไหล่นะคะ ก็จะมีตัว O-ring ดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวสีดำเอาไว้เปลี่ยนตัวสีแดงตัวนี้นะคะ เอาไว้สำรองนะคะ แล้วก็จะมี USB เอาไว้ให้ใส่ไฟล์ข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว QR code หรือว่าเป็นข้อมูลบริษัทที่เราอยากจะยิงเข้าไปใน ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ แล้วก็จะมีตัวปากกาทัชสกรีนให้นะคะ แล้วก็จะมีสายชาร์จนะคะ สายชาร์จ เสียบตรงไหนนะคะ ตรงช่องนี้นะคะ เสียบเข้ากับช่องนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องนะคะ ในเครื่องหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องว่า เครื่องนี้นะคะ ประกอบยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่หมึกนะคะ แกะตลับหมึกออกมานะคะ โดยที่ไม่ให้มือสัมผัสกับ แผงหมึกตรงนี้นะคะ ไม่ให้มือสัมผัสนะคะ ใส่เข้าไป ให้ตัวโลโก้อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปมันจะมีแถบอยู่ด้านในนะคะ ใส่เข้าไป สังเกตยังไงว่าใส่ได้ ให้ดูว่าด้านหน้านะคะ มันชิด พอมันชิดแบบนี้ปุ๊บ ให้กดล็อกด้านหลังนะคะ ให้กดล็อกด้านหลัง กดเข้าไปเลย นะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อย หลังจากนั้นให้ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะคะ ใส่แบตเตอรี่ แล้วก็กดปุ่มเปิดนะคะ อันนี้เราได้เซตเป็นโปรแกรมภาษาไทยไว้แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปเปลี่ยนโปรแกรมได้นะคะ ใน ตัวตั้งค่านะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ตัดคลิปก่อนก็ได้